ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชายทะเลนะครับ ที่แถวอำเภอปากพนังนะครับ แถวตำบลขนาบนาค ชายทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ ก็วิวสวยงามนะครับ ให้ดูบรรยากาศ นี่ครับตอนนี้ก็แดดไม่ร้อนนะครับ ก็ มืดฝนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าฝนยังไม่ตก ก็ลมเย็นสบายนะครับ นี่ครับก็ถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนังนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศชายทะเลที่อำเภอปากพนังนะครับแถวตำบลขนาบนาค เดี๋ยวกลับเป็นกล้องหลังให้ดูครับ นี่ครับคลื่นสวยงามครับ ชายทะเลอำเภอปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็แดดเริ่มร้อนนิดหน่อยครับ นี่ครับถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนังนะครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นครับ นี่ครับก็บรรยากาศดีมากครับชายทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับก็แดดก็เริ่มร้อนนิดนึงครับ แต่ว่าลมพัดเย็นสบายครับ โอเคครับก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ สวัสดีครับ